สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกุญแจรีโมท Isuzu D-Max นะครับ รีโมทตัวนี้เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เรามา test ระบบดูนะครับ test ระบบตัวล็อกนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ test ระบบสตาร์ทครับ สตาร์ทติดนะครับ test ระบบล็อกด้านในรถนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ test อีกหนึ่งตัวนะครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผม สนใจทำเพิ่ม ดอกหายหมด ติดตั้งระบบรีโมท โทรมาครับ 089-995-3363 ขอบคุณครับ